ดิฉันนางสมหวังพิมเขต วิชาเอกภาษาไทย ได้รับผิดชอบ เป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่1โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ3ตำบลนนป่าซาง อำเภอผาขาวจังหวัดเลยค่ะ
ไม้บรรทัด ดินสอ ดินสอ กระดานดำกระดานดำอาหาร อาหาร
แรงบันดลบันดาลใจในการสอนชั้นป.1 มีความรัก มีความเมตตา มีความปรารถนาดี ให้เขาเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม มีจริยธรรม อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นกำลังพัฒนาประเทศชาติเจริญต่อไปค่ะ
ขอ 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 ขอ
เทคนิควิธีการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่1สอนตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ยึดหลักฟังพูดอ่านเขียน พูดซ้ำย้ำเน้น พูดซ้ำย้ำทวน มีสื่อในการเรียนรู้ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ กระดาน เพลงประกอบการเรียนการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ
ขอ ขอ ขอ
1. อ่านและเขียนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกและตัวย่อจนเด็กทุกคนจำได้และเขียนได้ 2. ให้ท่องไวนิ้วหนึ่งหน้าพาเก่ง พยัญชนะอักษรย่อสระครบทั้งหมด 3. ให้นักเรียนนำพยัญชนะอักษรย่อมาผสมกับสระ 4. สอนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กอกาจนถึง แม่สุดท้าย คือมีทั้งหมดนะ 9 แม่ 5. สอนเรื่องวรรณยุกต์ 6. แจกลูกสะกดคำ 7. เด็กอ่านได้แล้วให้อ่านบัตรคำ บัตรคำที่ครูเป็นสื่อนำคำมาจากบัญชีคำพื้นฐาน 708 คำ 8. นำเด็กที่มีปัญหาการเรียนรู้ มาสอนซ่อมเสริมตามเวลาที่กำหนดและเหมาะสม 9. เมื่อเด็กอ่านได้ทุกคนแล้ว เริ่มติวข้อสอบ RT เริ่มตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันค่ะ
ก ก จ จ ด ด ต ต บ บ ป ป อ มาตราและมาตราตัวสะกดในภาษาไทย แม่กอกา แม่โก แม่กก แม่กง แม่กลม แม่กล แม่โก และแม่กด หอมอไอไหม ไหมไม้โทไหม กอรอไอไก ไกโทไกร คุณพ่อของฉัน ของฉัน ชอบดู ชอบดู รายการ รายการ ข่าวทาง ข่าวทาง โทรทัศน์ โทรทัศน์
เรารักภาษาไทย เย้